มาไงลูก มาไง ปั้นน้อย หนู ลูกสาวทุกคนดู ป้าจ๋าค่ะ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  ดูทุกคนดูที่ทุกความซนสินั่นน่ะ ดูนั่นน่ะ เข้าไปหลับนั่นน่ะ ไม่ใช่อะไรนั่นน่ะ คือนางหลับของนางแบบเนี้ยทั้งวันเลย เอาออกมานางก็มุดเข้าไปใหม่แหมทุกคนแหม ว่าไงคะลูก ว่าไงคะคนสวยขา ดูสินั่นน่ะ ดูพี่หนูทำสิ ทำไมทำงั้นน่ะหนู ลูก อีหลา มึงขี้โพมันสิแตกได้ห่าน่ะ มึงขี้โพให้เอิงเลิงอยู่ค่ะ ค่ะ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  ว่าไงคะลูกค่ะ โอ้ย ทั้งพี่กับชัยอุ้ม โอ้ย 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 มือแม่จ๋าก็มีแค่สองมือลูก มือหนึ่งถือโทรศัพท์แล้วอีกมือหนึ่งถือช่องหมาเหรอคะ หืม หนูค่ะลูก อ้วน อ้วนน้อย ตะวัน ทุกคนดู ดู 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 <laughs> นี่กันเจ๊ให้อุ้ม อันนี้ก็อุ้มนี่แม่นี่ เอามือเจ๊อุ้มนี่แม่ เอาออกมานางก็มุดเข้าไปใหม่ ดู โอ้ย หลับด้วยนะ ดู ดู ดูทำท่า หลับสบายไหมคะลูก คุณแม่จ๋าอย่ากวนหนูค่ะ อย่ากวนหนูค่ะ ออกมาเดี๋ยวลูกมา ขี้โพมันจะแตกบุดอะ มา มา ออกมา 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 เอาออกมาลูก ออกมา ออกมา ออกมาค่ะ ออกมา ออกมา เอา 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 เดี๋ยวคลิปนี้ออกไปว่าทรมานสัตว์อีกนะลูก มา ออกมา โอเค ออกมาค่ะ เอาหัวออกมาค่ะ เอาหัวออกมา มุดออกมา เร็วๆ โอ้ย ติดขี้โพตายแล้ววะ นางเข้าไปเองนะทุกคน เข้าไปเองออกเองนะน่ะ ไม่ใช่ออกไม่ได้นะน่ะ แต่ไม่ยอมออก ตกแล้ว ตก ตก นางพยายามจะอยู่ข้างบน ไม่อยากร่วงลงข้างล่าง ดูสินั่นน่ะ เฮ้ย ตัวเล็ก ตัวเล็ก ไปเฝ้าพี่เหรอลูก ไปแม่จะจัดการพี่เขาแล้ว เอาพี่เขาออกมาได้แล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ออกไป เดี๋ยวเขาหาว่าทรมานสัตว์อีกนะเนี่ย เดี๋ยวโดนข้อหาทารุณกรรมสัตว์อีกนะเนี่ย ออกมาสิคะลูก เอ๊ะ เอ๊ะ ชอบมุดอยู่อย่างนี้ทั้งวันนะทุกคน นางเข้าเอง นางออกเอง อย่ากวนหนูค่ะ อย่ากวน โอ๊ย โอ๊ย พุงหนูจะแตกค่ะ เดี๋ยวจะเอาเชือกมามัดเพิ่มแล้ว ไม่ให้เข้าไปหรอก พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยตัวหนูอวบกว่านี้แล้วหนูเข้าไป <laughs> เดี๋ยวหนูออกไม่ได้ยังไงอะลูก อย่าไปกวนพี่ข้าวจี่เขานะ เขาจะร้องอีก นี่ร้องจนเหนื่อยแล้วมั้งนั่นน่ะ หลับยาวเลย ว่าไงคะ หนูปีนเอาอะไรกันนะลูก โอ๊ย เอ้า มีอะไรนี่ อะไรนี่ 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 มาอยู่ตรงนี้กันเนี่ย โอ๊ย เอาหนูมาเบียดอยู่ตรงนี้ได้ไงกันเนี่ย ดู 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 เต็มตักเลยค่ะ โอ้โห เต็มตักเลยค่ะ โอ้โห เต็มตัก โอ้โห เต็มตักเลยค่ะ โอ้โห ตีลังกาไปเลยค่ะ โอ้ย เอาละลูก เอาละ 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 ปีนขึ้นมา ปีน ดูขา ดูขาลายหมดแล้ว ทุกคนดูนี่ ดูความซนนะฮะ นี่อยากออกมั่งอะลูก ดู แค่นี้ก็ได้ออกนอกกรงแล้ว แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว แค่นี้ก็ดีใจแล้ว แค่นี้ก็นอนหลับแล้วนะคะทุกคนดู ออกได้ไหมลูก เขาพยายามสูงจังเลยอะ งึดหลายเบิ่งนี่ล่ะ แต่ละคน เออ ความมึนนี่เนาะ ลูกใครเป็นลูกใครล่ะนี่ อันนี้ก็อยากออกกับเขาด้วยนี่ ม่วนเมี่ยนอยู่นี่ ม่วนเมี่ยนอยู่นี่ ม่วนอาหารอยู่นี่ อยากออกนำเขาด้วยนี่ มันเป็นหยังด้วยนี่ เอาพยายามเข้า อยากออกก็ออกไป เออ